สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ ที่ร้านดรีมคาร์ซูเปอร์วิลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ REVO นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดออกจากศูนย์มาเลยนะครับ แล้วก็ได้มีการมาอัปเกรดชุดล้อนะครับ พร้อมยางนะครับ เดี๋ยวจะหล่อเท่เป็นแบบไหน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับครับ และสำหรับเจ้า REVO คันนี้นะครับ ก็ได้มีการเลือกใช้นะครับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ ของแบรนด์ LENSO นะครับ เป็นลาย RT Concave นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ สีดำด้านแล้วก็มีการกัดเลเซอร์แดงนะครับ และในส่วนของยางนะครับ ก็ได้มีการเลือกใช้เป็น Toyo RT นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับ Made in Japan เลยนะครับ การเลือกนะครับล้อแม็กนะครับว่า LENSO นะครับของแท้นะครับเขาดูกันยังไงนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกท่านดูนะครับ ข้อแรกเลยครับกล่องนะครับ คุณต้องได้กล่องที่เขียนว่า LENSO นะครับ ถ้าได้กล่องที่เป็นอักษรตัวอื่นนะครับ จะเป็น D เป็น I เป็น A อะไรนี่คือไม่ใช่นะครับ ของแท้ต้อง LENSO นะครับ กล่องต้องเป็น LENSO นะครับ อย่างที่2เนี่ยนะครับ ก็คือที่ล้อแม็กนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีการปั๊มนะครับว่า Made in Thailand นะครับ แล้วก็มีการปั๊มนะครับ ตัวอยู่ที่หลังก้านเลยครับ ตัวอักษรนะครับ จะต้องมีปั๊มอยู่นะครับ อย่างเช่นลายของเจ้า RT Concave ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีปั๊มอยู่ด้านหน้าแม็กเลยนะครับ ตรงนี้ว่า LENSO ครับ ในส่วนของยางนะครับ Toyo RT ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือคำว่า RT ก็คือมันจะอยู่ความหยาบของตัวยางนะครับ มันจะอยู่ระหว่าง AT กับ MT นะครับ ก็คือมันจะหยาบกว่า AT แต่ว่าจะละเอียดกว่าตัว MT นะครับทำให้นะครับการขับขี่นะครับ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลุยนะครับ หรือว่าจะเป็นถนนที่เป็นดินเป็นโคลนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Toyo RT นะครับ ก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ของ rare item อย่างนี้นะครับ อย่าลืมครับดรีมคาร์เรามีครบนะครับ ไม่ว่ารถของท่านจะเป็นรุ่นไหนนะครับ Fortuner นะครับ Mu X นะครับ Isuzu D-Max นะครับ ปรึกษาทางดรีมคาร์ได้ครับ ถ้าท่านชอบล้อคุณภาพยางแบรนด์ชั้นนำแบบนี้นะครับดรีมคาร์ยินดีให้คำปรึกษาครับ ถ้าทุกท่านไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดรีมคาร์จังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ